รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ช่อง เก้า Mcot HD หมายเลข สามสิบ ขึ้นโลโก้รูปนกสีฟ้ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นโลโก้ฟ้าฟื้นฟิล์มบนรูปดาบ เสนอ ชายและหญิงผิวดำผมหยิกนั่งอยู่หน้าบ้านไม้ไผ่ ขึ้นข้อความ ชาติพันธุ์ หญิงวัยกลางคนตำส้มตำ ขึ้นข้อความ วิถีชีวิต หญิงสวมฮิญาบยื่นไข่อาหาร ขึ้นข้อความพหุสังคม ชายมีหนวดถือธูปและดอกไม้พนมมือ ขึ้นข้อความ วัฒนธรรม ชายชาวมุสลิมสวดภาวนา ขึ้นข้อความ ความศรัทธา ขึ้นโลโก้รายการ ร้อยวิถี พันวัฒนธรรม ผลมะละกอลูกโตอยู่บนต้น
เมื่อมองเห็นมะละกอลูกหนึ่งอยู่ตรงหน้า คนส่วนใหญ่จะคิดถึงอะไร
ส้มตำค่ะ
ตำบักหุ่ง
ตำส้มเจ้า
ส้มตำ
ส้มตำคืออาหารที่คนไทยคุ้นเคยมานาน และเป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยมของชาวต่างชาติ อาจเป็นเพราะรสชาติที่มีเผ็ด เค็ม หวาน เปรี้ยว กลมกล่อม ครบทุกรส หรืออาจจะเป็นเพราะความหลากหลายทางวัตถุดิบ ที่สามารถหยิบจับมาผสมผสานกันแล้ว จะทำให้เกิดรสชาติใหม่ที่ไม่จำเจ ส้มตำยังได้รับการจัดอันดับโดย ซี เอ็น เอ็น Travel ให้เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ ของอาหารที่รสชาติดีที่สุดในโลก
ธีรณัฐ ชูดวง พูด
ส้มตำเนี่ยครับมันเป็นอาหารที่เราสามารถที่จะทานได้แทบจะทุกวัน แล้วก็มันเป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นนะฮะคือไปได้กับทั้งคนไทยแล้วก็ไปได้กับทั้งต่างชาติ ต้องบอกว่าจริงๆจริงๆในทุกอาหารนะครับวัตถุดิบเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเนาะเราต้องการความสดใหม่ต้องการคุณภาพของวัตถุดิบก็ของเราเนี่ยก็พยายามที่จะ direct ให้มากที่สุดไม่ได้ใช้ของ frozen เลือกของที่ดีที่สุดมาให้กับลูกค้าของเราเพื่อที่ว่าเมื่อปรุงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องปรุงแต่งรสชาติอะไรเยอะมากก็ได้คุณภาพของวัตถุดิบอยู่แล้ว
ส้มตำไทยในจานลายไทย
ส่วนประกอบหลักที่ขาดไม่ได้เลยของส้มตำก็คือ พริก กระเทียม และมะละกอ ในขณะที่ส่วนประกอบอื่นๆ จะเป็นไปตามประเภทของส้มตำแต่ละชนิด ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา มะนาว ให้มีรสกลมกล่อม ด้วยความคุ้นเคยของคนไทยมานาน คนส่วนใหญ่จึงเข้าใจว่า ส้มตำคืออาหารไทยแท้โบราณ แต่ถ้าลองสำรวจถึงที่มาที่ไป จะเห็นได้ว่า กว่าที่ทุกๆองค์ประกอบเหล่านี้จะรวมตัวกันมาเป็นส้มตำสักจานหนึ่ง ส้มตำจานนี้ต้องเดินทางมาไกลแค่ไหน และผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง
ร้านส้มตำไก่ย่างตั้งอยู่ริมถนน หญิงรวบผมใส่ผ้ากันเปื้อนตำส้มตำอยู่ในร้าน เธอใช้มีดสับมะละกอเป็นเส้นๆ
หัวใจสำคัญที่สุดของส้มตำคือมะละกอ โดยนำมะละกอดิบมาปอกเปลือกแล้วทำให้เป็นเส้น ส่วนใหญ่จะเตรียมเส้นด้วยวิธีขูด บางท้องที่นิยมแบบสับ หรือส้มตำบางประเภท เช่น ส้มตำหลวงพระบาง ใช้วิธีฝานเป็นแผ่นบางยาว เพื่อให้น้ำส้มตำแทรกฉ่ำเข้าไปในเส้น
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สรัญญา วัชโรทัยพูด
อย่างมะละกอเนี่ยถ้าถ้าเราไปดูเอกสารหลาย ๆ ที่ก็ยังก็ยังลงแน่ชัดไม่ได้นะคะ แต่บางบางทีก็บอกว่ามาจากเทือกเขาแอนดีสซึ่งเราเห็นอยู่อเมริกาใต้ใช่ไหมอเมริกาใต้นะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่ามาจากเม็กซิโก มาจากอเมริกากลางนะคะนะอันนั้นก็ยังยังถกเถียงกันในพวกคน ทางฝั่งตะวันตกนะคะ ที่ว่าเข้ามาในบ้านเราเนี่ยก็คาดว่า ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็มากับพวกกองเรือต่างๆ ก็จะมีโปรตุเกสนะคะ มีสเปนเข้ามาสู่ทางอินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็คิดว่าอันนี้แหละค่ะที่เป็นหลักฐานที่ว่ามาถึงประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยสมัยก่อนเนี่ยคนมาเลก็คือคนสยามใช่ไหมคะ คนสยามหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการนำเข้ามา
ต้นมะละกอมีลูกดกปลูกเรียงรายกัน
ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกพาพายานะคะ ภาษาคาริเบียน แต่ว่าเราเรียกมะละกอ ก็เลยเป็นเป็นความคิดของตัวเองว่าน่าจะเพี้ยนมาจากมะละกาหรือเปล่า เพราะว่าเป็นเมืองหนึ่งของของทางมาเลนะคะ และเป็นส่วนหนึ่งของสยามมาว่าถึงสมัยก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาในประเทศไทย
มะละกอไม่ใช่พืชพื้นถิ่นของไทย แต่ก็เติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมในประเทศไทย ปัจจุบันนิยมปลูกกันมากทั่วทุกภาคของประเทศ มีหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งมะละกอกินผลดิบ และมะละกอกินผลสุก
ก็เนื่องจากว่าเมล็ดมะละกอปลูกง่าย เห็นไหมคะเรื่องอยู่บ้านเราเนี่ยจับเหวี่ยงเหวี่ยงทิ้งเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ตามขอให้เป็นมะละกอเถอะ อยู่บ้านไหนเนี่ยดิบ ดิบก็รับประทานได้ เป็นทั้งอาหารนะคะ และบางคนก็อาจจะรับประทานเป็นอาหารด้วยพืชสมุนไพรด้วย เพราะมีการนิยมอยู่พักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ที่ว่าเอา มะละกอดิบไปต้มแล้วก็ดื่มน้ำด้วยช่วยลดความดันอะไรอย่างนั้นนะคะนะแต่ว่าเรื่องเอกสารทางวิชาการที่จะมาสนับสนุนอันนี้ก็ยังไม่เห็น
หน้าร้านส้มตำที่ตั้งอยู่ริมถนน
แต่ก่อนที่ชาวอีสานจะรู้จักกับส้มตำมะละกอนั้น คนในภาคอีสานมีเมนูตำส้มของตัวเองอยู่ก่อนแล้ว ตำคือวิธีการ ส่วนคำว่าส้มก็คือรสชาติเปรี้ยว ตำส้มก็หมายถึงตำอะไรก็ได้ที่มีรสชาติเปรี้ยว
ส้มตำที่ถูกสากและทัพพีตำคลุกเคล้าด้วยกัน
พริก แม้คนไทยจะคุ้นเคยกับพริกและรสชาติเผ็ดร้อนของมัน แต่พริกกลับไม่ใช่พืชพื้นถิ่นของไทย และไม่ได้มาจากประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
บ้านเราเนี่ยอย่างคนไทยเนี่ยรับประทานอาหารที่มีรส รสเผ็ดนะคะก็ด้วยพริกไทยซึ่งเป็นพันไม้บ้านเรานะคะหาได้แต่ว่าพริกที่เรารับประทานเนี่ยนะคะก็มาจากต่างประเทศแหละนะคะตามที่มีเอกสารอ้างอิงไว้นะคะว่ามาจากอเมริกากลางนะคะและจากอเมริกากลางนั้นน่ะโคลัมบัสก็เอามานะคะเอามาปลูกในที่สุดนะก็แพร่มาทางอินเดียและจากอินเดียเนี่ยเราเนี่ยก็รับวัฒนธรรมนะคะมาจากอินเดียมากมายเพราะนั้นก็วัฒนธรรมสารพัดนะจนกระทั่งวัฒนธรรมการกินอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ
กองพริกหลากสี
พริกเดินทางมาถึงประเทศไทยครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีที่แล้วนี่เอง
เมื่อก่อนทำงานที่บริษัทเงินไม่พอใช้ค่ะ ก็เลยออกมาขายส้มตำค่ะ เพราะว่าทั้งที่หมู่บ้านเขาขายส้มตำกันทั้งหมู่บ้านค่ะ ก็เลยออกมาขายส้มตำแล้วก็มีทำเลที่หน้าสุเหร่าค่ะ
จันทรัตน์แม่ค้าส้มตำยืนขายส้มตำอยู่ที่รถเร่ขาย เธอย่างไก่ที่เตาปิ้ง พริกแดงกระเทียมโยนลงครก มือขวาถือสาก มือซ้ายจับทัพพีตำคลุกเคล้าในครก
ที่ใส่กระเทียมในส้มตำเพราะทำให้รสชาติมันหอมค่ะ แล้วชูรสได้ดีค่ะ รสชาติมันจะไม่หอมเลยถ้าไม่ใส่กระเทียมอะค่ะ รสชาติมันจะออกไม่หอมแต่บางบางบางคนลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบกระเทียมเขาก็จะไม่ให้ใส่ค่ะ บางคนก็จะบอกว่าเหม็นกลิ่นเหม็นค่ะ
กระเทียมสี่หัวอยู่บนกองกลีบกระเทียม
กระเทียม เชื่อกันว่ากระเทียมถูกใช้เป็นอาหารและยารักษาโรคมานานกว่า หกพัน ปี และยังเป็นอาหารหลักของเหล่าทาสชาวอียิปต์ที่ถูกเกณฑ์แรงงานมาสร้างพีระมิด จากถิ่นกำเนิดแถวตะวันตกเฉียงใต้ของไซบีเรีย ได้มีการนำพากระเทียมเดินทางผ่านเอเชียไมเนอร์สู่เมโสโปเตเมีย จากนั้นก็แพร่ไปทางประเทศอียิปต์ อียิปต์ในอดีตนิยมใช้กระเทียมเป็นอาหารและยาสำหรับคนยากจน รวมทั้งเป็นอาหารสำหรับกลุ่มทาส เพราะเชื่อว่ากระเทียมมีฤทธิ์เป็นยาชูกำลัง ทำให้เหล่าทาสผู้สร้างพีระมิดมีกำลังวังชา สามารถทำงานได้มากขึ้น กระเทียมได้กระจายสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากประเทศจีน โดยผ่านการติดต่อค้าขายและการอพยพของผู้คน แต่ไม่มีการบันทึกไว้ว่ากระเทียมเข้ามาถึงประเทศไทยตั้งแต่เมื่อใด แต่ทุกวันนี้กระเทียมได้กลายเป็นพืชพื้นบ้านอย่างหนึ่งไปอย่างสมบูรณ์
กองกระเทียมวางอยู่ข้างจานส้มตำไทย
ส่วนประกอบอื่นๆในส้มตำที่ผู้บริโภคคุ้นเคยส่วนใหญ่ก็มาจากต่างถิ่นเช่นกัน เช่นมะเขือเทศมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกากลาง ถั่วฝักยาวเดินทางมาจากประเทศจีนและอินเดีย ถั่วลิสงมาจากทวีปอเมริกาใต้
ชอบกิน ปลาร้า อยู่แล้ว ใช่ค่ะ ชอบ ชอบรสชาติของเขาแบบจัดจ้านดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตำปูปลาร้า ตำซั่ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ไก่ย่าง รสชาติเขาแบบว่าถึงเครื่องดีอะค่ะ แบบว่าเปรี้ยว เค็ม เผ็ด อย่างเงี้ย มีหมดเลย
ส้มตำในประเทศไทยตามมาตรฐานดั้งเดิมมีอยู่ด้วยกันสามประเภทด้วยกัน คือ ส้มตำไทย ส้มตำปู และส้มตำลาว
ตั้งแต่สมัยเด็กๆเล่าถึงสมัยเด็กๆก่อนนะคะว่าเคยเห็นส้มตำในกรุงเทพเนี่ยก็คือส้มตำที่คนเหนือทำนะคะซึ่งลักษณะนะคะเหมือนกับส้มตำไทยนี่แหละนะคะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆหวานไม่ค่อยออกเท่าไหร่ปกติคนไทยไม่รับประทานหวานนะคะอันนั้นคือสมัยเด็กๆเท่าที่จำได้ก็สัก สองพันห้าร้อย ถึงสิบกว่าๆนะคะจนกระทั่งมา สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆส้มตำทางทางด้านออกแนวอีสานก็เริ่มนะคะเริ่มมาขายในกรุงเทพนะคะและตั้งแต่นั้นมาถึงได้ทราบได้รู้จักส้มตำลาวที่เราเรียกว่าส้มตำลาวแล้วก็เคยมีโอกาสไปที่ เวียงจันทร์ก็รับประทานเหมือนกับทางอีสานบ้านเราที่เรียกบักหุงนะคะตำบักหุงตำหมักหุงอะไรเนี่ยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างดัดแปลงเป็นร้านส้มตำ จันทรัตน์แม่ค้าส้มตำยืนสับมะละกอเป็นเส้นๆ มีดฝานมะเขือเทศลงในครก
ส่วนมากที่ลูกค้ามาซื้อจะเป็นตำปูปลาร้าค่ะ แล้วก็มีลาบปลาดุกด้วยค่ะ ตำปูปลาร้ามันอยู่ที่ปลาร้าค่ะ อยู่ที่การต้มปลาร้าของเรา เพราะปลาร้าเอามาจากที่บ้าน ปลาร้าส่วนมากที่บ้านเขาจะหมักนานแล้วมันทำให้รสชาติหอมค่ะตำโคราช ส่วนมากจะตำโคราชจะใส่กุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสงค่ะ ก็ใส่ปลาร้าเหมือนคล้ายๆตำปูปลาร้าค่ะ
ส้มตำใส่ถั่วลิสงใส่กุ้งแห้งในจาน
ส้มตำไทยมักมีรสชาติเปรี้ยว หวาน เค็มพอกลมกล่อม มีส่วนผสมของถั่วลิสงคั่วและกุ้งแห้ง กุ้งแห้งเป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารของผู้คนในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์มาแต่เดิม ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่า กุ้งแห้งเกิดขึ้นเมื่อใด และชนชาติใดเป็นผู้คิดค้นขึ้น เพราะการถนอมอาหารด้วยการเข้าเกลือและตากแห้งนั้นเป็นวิธีการที่พบกันได้ทั่วโลก ส้มตำปู มีปูเค็มเป็นวัตถุดิบชิ้นเอก ทางภาคอีสานนิยมใช้ปูนา ส่วนภาคกลางใช้ปูแสม นำมาดองหมักกับเกลือให้มีรสเค็ม ส่วนส้มตำลาว คือชื่อเรียกส้มตำที่ใส่ปลาร้า ปลาร้าหรือภาษาอีสานเรียกว่าปลาแดกเป็นอาหารท้องถิ่นที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในภาคอีสานของไทย และประเทศลาวรวมถึงบางส่วนของเวียดนามและพม่า โดยแต่ละท้องถิ่นจะมีการทำปลาร้าเป็นเอกลักษณ์ของตน ปลาร้าจึงเป็นวัฒนธรรมการถนอมอาหารที่มีร่วมกันมานานนับพันปีของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปลาร้าหรือปลาแดกเป็นเครื่องปรุงรสที่สำคัญที่สุดในวัฒนธรรมของภาคอีสานจนถือเป็นหนึ่งในวิญญาณห้าของความเป็นอีสานได้แก่ ข้าวเหนียวลาบส้มตำหมอลำและปลาร้า
ปลาร้ามีน้ำสีน้ำตาล มีตัวปลาอยู่ในชาม
ชีวิตชาวอีสานก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ครอบครัวชาวนาทุกครอบครัวจะทำปลาร้ากินเอง ปัจจุบันปลาร้าได้พัฒนาขึ้นไปสู่ระดับสากลมากขึ้น เช่นมีน้ำปลาร้าบรรจุขวดพาสเจอร์ไรส์วางขายตามท้องตลาด
ขึ้นโลโก้รายการ ร้อยวิถี พันวัฒนธรรม มือใช้สากและทัพพีตำและคนในครก ในครกมีเส้นมะละกอ มะเขือเทศ ถั่วลิสงคลุกเคล้ากัน
นักวิชาการบางคนสันนิษฐานว่าตำบักหุ่งหรือส้มตำเริ่มต้นในอาณาจักรล้านช้างซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศลาว เมื่อคนจากฝั่งลาวอพยพเข้ามาทางภาคอีสานของไทยจึงนำเอาตำบักหุ่งที่เป็นอาหารหลักของคนเหล่านั้นมาด้วยและกลายเป็นอาหารของคนภาคอีสานในประเทศไทย วิธีการทำส้มตำต้นตำรับในชนบทภาคอีสานนั้นไม่ซับซ้อนเพียงแค่เฉาะมะละกอโขลกกับพริกขี้หนูน้ำปลาร้าเพียงเท่านั้นก็จิ้มข้าวเหนียวรับประทานได้เลย
ในครัวมุงด้วยสังกะสี หญิงสองคนช่วยกันตำส้มตำ ชายหญิงนั่งล้อมวงกินส้มตำ
แต่ส้มตำของชาววังในเมืองหลวงมีวิวัฒนาการมากขึ้น มีการประดิษฐ์รูปลักษณ์และปรุงแต่งรสชาติที่ละเอียดละออกว่า ดังหลักฐานจากตำราอาหารในสมัยก่อน สิ่งที่ใกล้เคียงกับส้มตำที่สุดปรากฏขึ้นครั้งแรกในตำราอาหารแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่ห้า
ธงชัย ลิขิตพรสวรรค์พูด
ในตำราที่ที่เรียกว่าเก่าที่สุดก็คือ ตำราชื่อแม่ครัวหัวป่านะฮะ ของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ซึ่งพิมพ์ครั้งแรกเมื่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เนี่ย ก็ไม่ปรากฏว่ามีชื่ออาหารที่เรียกว่าตำส้ม หรือส้มตำ ทั้งๆที่ ในตำราเล่มนี้ ก็มีคำว่าปลาร้า มีอาหารประเภทลาบทางภาคอีสาน ปรากฏอยู่แต่เมื่อพลิกดูแล้วเนี่ยมันก็มีอาหารอยู่ชนิดหนึ่งที่ ใกล้เคียง เรียกว่ามีส่วนผสมใกล้เคียงกับตำส้มหรือส้มตำนะฮะแต่ทางนี้เรียกว่าปูตำมีส่วนผสมแล้วก็รสชาติเนี่ย คล้ายๆกับ ส้มตำบ้านเรา ปัจจุบันส้มตำปัจจุบัน เพียงแต่ว่า เขาเขาไม่ใช้มะละกอ ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เนี่ยมะละกอยังไม่ ไม่นิยม ไม่แพร่หลายนัก เขาใช้มะขาม ใช้มะขามแทน
ชื่อของส้มตำปรากฏขึ้นเป็นหลักฐานครั้งแรกในตำรับสายเยาวภา เป็นตำราอาหารที่เป็นการรวบรวมตำรับอาหารส่วนพระองค์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิท ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
เรามีตำราอาหารที่สืบมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เราเรียกว่าข้าวมันส้มตำ ข้าวมันส้มตำเนี่ย เป็นอาหารชาววัง เอาข้าวสารเนี่ยมาหุงกับกะทิเป็นข้าวมัน ส่วนส้มตำเนี่ยก็จะใช้มะละกอที่ไม่ดิบแต่ก็ไม่สุก ไม่สุกเลยนะฮะก็ห่ำๆมา มาตำผสมแล้วก็รสชาติออกแนวหวาน แล้วก็มีถั่วลิสงผสมด้วยก็เรียกว่าข้าวมันส้มตำ ตำราแบบภาคกลาง
ตะกร้าสานมีส้มตำไทยในกระทงใบตอง วางข้างด้วยข้าวมันและหมูฝอย
เรารู้จักแค่นั้นเอง แล้ว ส้มตำที่มีมะละกอดิบผสมมันเริ่มมาจากตรงไหน ก็ต้องเท้าความไปถึงสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะฮะเมื่อ พระองค์ทรงครองราชสมบัติ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เนี่ย ทรงมีพระวิเทโสบายที่จะส่งเสริมการปลูกมะละกอ เพื่อกรีดเอายางมะละกอเนี่ยไปทำหมักฝรั่ง ส่งขาย ก็มี ถิ่นฐานเขาเรียกว่ามีสำนักที่จะต้องไปเผยแพร่ ไปทดลองปลูกมะละกอเนี่ยคือที่ ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัด นครราชสีมา สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยมะละกอเนี่ยไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลกลางดง ซึ่งมันเป็นปากประตูสู่อีสานแต่ว่านโยบายนี้เนี่ย ไม่สำเร็จแต่สิ่งที่เป็นผลพลอยได้คือพันธุ์มะละกอ ที่จากปากช่องเนี่ยจากกลางดงเนี่ยมันแพร่ไปสู่ดินแดนอีสานทั้งหมดเลย
ภาพนิ่งย้อนอดีตควายลากเกวียน
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ราวปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ ได้มีการอพยพย้ายถิ่นของชาวอีสานจำนวนมากเข้าสู่กรุงเทพ ทำให้เกิดชุมชนชาวอีสานขนาดใหญ่ขึ้นหลายแห่ง หนึ่งในนั้นก็คือบริเวณข้างสนามมวยราชดำเนิน
ภาพนิ่งย้อนอดีตสนามมวยราชดำเนิน
ในเวลานั้นชาวอีสานได้นำวัฒนธรรมการบริโภคติดตามมาด้วย
คนอีสานเนี่ยมีฝีมือทางการชกมวยครับ มวยโคราชนี่ถือว่าโด่งดังมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะฮะเพราะฉะนั้นสนามมวยราชดำเนินเนี่ยก็เป็นที่รองรับชาวอีสานที่เข้ามาแสวงโชค เพราะฉะนั้นเราถ้าไปอ่านหนังสือยุคเก่าๆเราจะเห็นว่ารอบๆสนามมวยราชดำเนินเนี่ยจะมีสำล้อถีบซึ่งเป็นชาวอีสานเนี่ยมาพักรอบๆเนี่ยก็เลยเกิดแผงลอยขึ้นในการขายอาหารอีสาน คนยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อย เนี่ยเวลาจะไปกินอาหารอีสานเนี่ยต้องไปสนามมวยราชดำเนินนะครับ ความเจริญความแพร่หลายความนิยมในเรื่องส้มตำจึงเกิดที่บริเวณนี้โด่งดังมากครับ จนกระทั่งคนอีสานที่มาประกอบอาชีพขายส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวเนี่ยร่ำรวยร่ำรวย ซื้อตึกแถวได้
ภาพนิ่งย้อนอดีตหนังสือพิมพ์เก่า เขียนว่าส้มตำเจ๊ด้วง
การกินส้มตำพร้อมกับข้าวเหนียวและไก่ย่างข้างสนามมวยราชดำเนินกลายเป็นความนิยมอย่างรวดเร็วในสังคมชาวบางกอก จากนั้นวัฒนธรรมการกินส้มตำก็แพร่กระจายไปทั่วประเทศอย่างไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ แม้แต่ที่จังหวัดปัตตานีซึ่งมีวัฒนธรรมมุสลิมท้องถิ่นเข้มข้น
หญิงใส่ฮิญาบตำส้มตำ
เมื่อชาวอีสานพาส้มตำเดินทางไปตั้งถิ่นฐานจึงเกิดเป็นการผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมที่ไม่ขัดต่อหลักศาสนาอิสลาม
ส้มตำใส่ปู ใส่กุ้งแห้งในจาน
ส้มตำไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยเพียงแห่งเดียว ที่ประเทศลาวมีส้มตำที่ชาวลาวเรียกว่าตำหมักหุ่งเหมือนกับชาวอีสานในประเทศไทย ซึ่งได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเช่นกัน
หญิงมัดผมยืนตำส้มตำลาวอยู่ริมฟุตบาท
ชาวกัมพูชาก็มีส้มตำของพวกเขาเองเรียกว่าบ็อกละหอง
ชายผิวคล้ำตักส้มตำใส่กล่องโฟม
ส่วนส้มตำที่ประเทศพม่าเรียกว่าติงบอตีทาว สันนิษฐานว่าเป็นการรับเอาส้มตำจากไทยไปปรับตามรสนิยมของท้องถิ่นหลังจากแรงงานชาวเมียนมาเข้ามาทำงานในประเทศไทย
พีรณัฐ ชูดวงพูด
ผมคิดว่า บนความ ซับซ้อนของรสชาติแล้วกันนะฮะมันเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะทำง่าย เรียบง่ายมากเพราะว่าเบสของมันเนี่ยจริงๆมันก็คือน้ำปลามะนาวน้ำตาลใช่ไหมฮะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นพวกว่า แต่งกลิ่นปรุงรสมีกระเทียมมีพริกทีนี้การที่ชาวต่างชาติอื่นๆจะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนทำความเข้าใจมันอะมันไม่ยากหรือกระทั่งไปทำเองที่บ้านมันก็ไม่ได้ยากความเข้าใจในเมนูเนี่ยมันก็สามารถที่จะดัดแปลงได้มากกว่าเดิม ครับแล้วก็ดูน่าสนใจกับกับชาวต่างชาติครับ
ร้านส้มตำริมถนน
มีหลายปัจจัยที่เอื้อให้ส้มตำแพร่หลายไปทั่วประเทศไทย เป็นอาหารเพียงชนิดเดียวที่ผู้บริโภคสามารถมีส่วนร่วมในการปรุง ร่วมไปกับคนขายได้ เพื่อความพึงพอใจในรสชาติเฉพาะบุคคล วัฒนธรรมการกินส้มตำที่ต้องกินร่วมกันเป็นกลุ่ม ถึงจะมีรสชาติอร่อย เป็นอาหารที่ไม่ขัดกับหลักความเชื่อของศาสนาใดๆ เป็นอาหารที่มีวิวัฒนาการตลอดเวลาไปพร้อมกับกระแสสังคม
ลูกค้าที่มาซื้อส้มตำเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ แล้วก็ในหมู่บ้านค่ะ แล้วก็คนทั่วไปค่ะ ในร้านเรามีตำปูปลาร้าค่ะตำไทยค่ะตำข้าวโพดค่ะ แล้วก็มีตำป่าด้วยค่ะ เสริมมา แล้วก็มีลาบปลาดุกน้ำตกไก่ย่างค่ะ
นอกจากมะละกอยังสามารถนำผักผลไม้ชนิดอื่นมาทำเป็นส้มตำ เช่น มะม่วง มะขาม มะยม กล้วย ข้าวโพด แอปเปิ้ล ถั่วฝักยาว แตงกวา จากส้มตำใส่กุ้งแห้ง ขยับขยายออกไปเป็นส้มตำซีฟู้ดตามร้านอาหารริมทะเล จากปูเค็ม ยกระดับไปเป็นปูม้า จากปลาแดกสู่ปลาแซลมอนซาชิมิ ส้มตำฟิวชั่นเกิดขึ้นอย่างหลากหลาย สุดแต่ที่ใครจะจินตนาการ หยิบจับวัตถุดิบใดมาใส่ลงในจาน
นิ้วมือดีดพิณ
วัฒนธรรมอีสานไม่ว่าจะในรูปแบบใดๆ เป็นวัฒนธรรมที่ไม่มีความตายตัว ไร้กรอบเกณฑ์บังคับ วัฒนธรรมอีสานจึงลื่นไหล เกิดรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา วันนี้ไม่มีชนชาติไหนสามารถจับจองเป็นเจ้าของส้มตำได้เพียงกลุ่มเดียวอีกต่อไป
มือหยิบเส้นมะละกอลงในครกแล้วตำให้เข้ากัน
ส้มตำถูกเรียกว่าเป็นอาหารประจำชาติของสาวออฟฟิศ เพราะมีคาร์โบไฮเดรตและแคลอรี่ต่ำ เป็นอาหารแห่งมิตรภาพ เป็นมื้อที่เรียบง่ายและประหยัด เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่เดินทางไปไกลถึงอีกซีกโลกหนึ่ง ส้มตำคือวัฒนธรรมที่มีชีวิต ทรงพลังและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับมวลชนทุกระดับ
ร้านส้มตำรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจอดริมถนน แม่ค้าตำส้มตำอยู่ที่รถ ในครกเส้นมะละกอที่คละเคล้ากับน้ำปลาร้าและเครื่องปรุงอื่นๆ ขอขอบคุณร้านอาหารบ้านส้มตำ สาขาบางนา สร้างสรรค์ณัฐชวันใจธรรม ช่างภาพพนมเกลี้ยงกลม ลำดับภาพสหชาติพยุงพันธ์ เสียงบรรยายภาพณัฐชวันใจธรรม ที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุคอรียีมะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ขึ้นโลโก้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ โลโก้ MCOT